สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 9 มาด้วยกันหลายเดือนแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 9 เป็นอีกหนึ่งวัน และเป็นเพียงวันเดียวในชีวิตของเรา เราก้าวมาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ก้าวมาจนถึงวันนี้ได้นะคะ คุณจะก้าวไปสู่ความอบอุ่น คุณจะก้าวไปสู่ความสดใส คุณจะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ดังที่คุณต้องการ เมื่อเรามีลมหายใจอยู่กับเราเท่ากับเรามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอยู่นะคะ วันนี้ ก้าวต่อไปของคุณจะนำพาให้คุณไปพบเจอสิ่งใดคะ วันนี้ขอข้อความนำทาง เป็นไกด์ไลน์นำทาง ข้อความในวันที่ 9 วันนี้ถึงคุณนะคะ จงนำพรสวรรค์ของคุณออกมา ปลูกศักยภาพที่คุณมีออกมา จงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด และจงอยู่กับปัจจุบัน อย่ารำพึงรำพันถึงอดีต และอย่าโหยหาอนาคต อย่ารำพึงรำพันหาอดีต จงฉายแสงในตัวคุณให้คนอื่นได้เห็น เปล่งประกายความงดงามในตัวคุณออกมา วันนี้จงเป็นแสงสว่าง จงเปล่งประกายความงดงามของคุณ ให้โลกได้เห็น ให้โลกได้รู้ว่าคุณงดงามแค่ไหน ขอให้คุณรู้ว่าคุณกำลังจะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่สดใสมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์นะคะ วันนี้ให้พี่ไพ่ทารอตสำรับนี้นำพาคุณไปสู่โอกาสที่ดี ไปสู่กำลังใจที่ดี ไปสู่ความรัก และไปสู่สิ่งใหม่ๆ ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ด้วยความมั่นคง ก้าวไปด้วยความสดใส และมั่นใจว่าคุณกำลังจะก้าวไปสู่ที่คุณรัก คุณกำลังจะก้าวไปสู่สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้และเริ่มทำในสิ่งใหม่ๆ ที่คุณกำลังค้นหาว่าจริงๆแล้วคุณชอบสิ่งใด Page of Wands คือการที่คุณสามารถให้ทุกๆวันเป็นบทเรียนและเป็นโรงเรียนที่สอนคุณและนำพาคุณก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยความ มั่นใจ ด้วยแรงบันดาลใจ ด้วยศรัทธาและความคิดสร้างสรรค์ที่คุณมี คุณจะสามารถนำชื่อเสียง นำความสุขและความสำเร็จมาให้กับตัวเองนะคะ ก้าวจาก Page of Wands มาเป็น King of Wands จงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจ ลงมือทำ เริ่มทำ และก้าวต่อไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุด มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคง ทุกความเพียรพยายาม ทุกความอดทน ทุกปัญหาและอุปสรรค จะนำพาให้คุณเป็นผู้ที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง เป็นผู้ที่มีองค์วิชาความรู้ มีความสามารถเฉพาะตัว สิ่งที่คุณฝึกฝน สิ่งที่คุณเพียรพยายามมา จงเชื่อมั่นว่ามันจะนำพาความสำเร็จ และเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ คุณมีความสามารถในแบบคุณ และคุณจะฉายแสง และมันจะนำความสุขและความสำเร็จมาให้คุณนะคะ จาก King of Wands เป็น King of Cup King แห่งความสำเร็จ King แห่งความเชื่อมั่น กว่าจะผ่านมาเป็น King ผู้อยู่ในบัลลังก์ อยู่ในพื้นที่ อยู่ในตำแหน่งของตัวเอง คุณมีองค์ความรู้ คุณมีหัวใจที่กว้างใหญ่ คุณมีความเมตตา และคุณมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และสิ่งต่างๆ จะนำพาให้คุณพบกับความสำเร็จ ก้าวต่อไปของคุณจะพบความสุข ความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ คุณจะพบความสุข คุณจะพบความสำเร็จ และคุณจะพบความมั่งคั่งร่ำรวย เก้าเหรียญ คือผู้ที่สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าชีวิตที่ผ่านมาจะพบเจอสิ่งใด มันกำลังผลักดันให้คุณไปอยู่ในจุดที่คุณเป็นผู้มั่งคั่ง ผู้ที่หันกลับมารักตัวเอง ใส่ใจสุขภาพ ใส่ใจตัวเอง และคุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณมีมันมั่งคั่งมากพอ และคุณไม่เคยขาดแคลนสิ่งใดเลย ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพที่ดี พื้นที่ที่อบอุ่น บ้านที่ปลอดภัย นี่คือพลังงานของคุณ ก้าวต่อไปของคุณจะพบเก้าเหรียญ จะพบความสุข จะพบความสำเร็จ และได้อยู่คู่กับคนที่รักคุณอย่างสุดใจนะคะ Judgment ได้เวลาแล้วที่สิ่งที่คุณเพียรพยายามสั่งสมมา ชีวิตใหม่ของคุณนับจากก้าวต่อไป จะพบแต่ความสุข ความสว่างไสว สิ่งที่คุณทำไว้จะส่งผลให้ชีวิตของคุณพบแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้า และเป็นตัวเองได้มากที่สุด ขอบคุณที่สามารถนำพาตัวเองผ่านพ้นมาถึงวันที่ 9 ชีวิตของเรา ก้าวมาถึงวันนี้ได้ต้องขอบคุณตัวเอง และขอบคุณทุกๆเหตุการณ์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่สามารถให้คุณก้าวข้ามก้าวผ่าน และนำพาตัวเองมาสู่ความสำเร็จ ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น กฎของการกระทำยุติธรรมเสมอ ปล่อยให้ผลของการกระทำประกาศแทนเรา ให้ผลของความคิดของความรู้สึก ผลของคุณงามความดีที่คุณได้สั่งสมมาพูดแทนคุณนะคะ คุณจะพบความสุข Queen of Pentacles จงมั่นใจว่าก้าวต่อไปของคุณจะพบแต่ความมั่งคั่ง พบแต่ความสุข ได้อยู่กับคนที่คุณรัก และเต็มไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ ก้าวต่อไปของคุณไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใด มันจะนำความสำเร็จและนำชัยชนะ และความสุขความสบายใจมาให้คุณนะคะ คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ โดยเฉพาะโลกในหัวใจของคุณ คุณจะเปลี่ยนแปลงและนำพาตัวเองไปสู่ความสุข และชัยชนะในตัวเอง ชนะอะไรก็ไม่เท่ากับการที่เราสามารถชนะใจตัวเองและรู้ว่าเราคู่ควรกับความสุข เราคู่ควรกับความสำเร็จ และเราเกิดมาเพื่อคู่ควรกับสิ่งที่เรารักเสมอนะคะ เราเกิดมาเพื่อคู่ควรกับสิ่งที่เรารักเสมอ ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่คุณสั่งสม และสิ่งที่เป็นของของคุณ จะนำพาให้คุณพบเจอแต่ความสุขและความสบายใจนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าราชินีแห่งความสุข และราชินีแห่งความมั่งคั่ง และราชาแห่งความสุขและความสบายใจ จะได้พบและได้ร่วมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และทำให้คุณพบแต่ความสุขและความสบายใจนะคะ เชื่อมั่นก้าวต่อไปของคุณจะมั่งคั่ง จะร่ำรวย จะอุดมสมบูรณ์ และพรั่งพร้อม ทั้งกายทั้งใจ คุณจะพบความสุข ขอให้เชื่อมั่นนะคะ ก้าวต่อไปของคุณมั่งคั่งร่ำรวย สวยหล่อ และเต็มไปด้วยความสบายใจนะคะ เฮงๆ รวยๆ ก้าวต่อไปของคุณขอให้มั่งคั่ง ขอให้ร่ำรวย ขอให้สวย ขอให้หล่อ และสุขภาพดีแข็งแรง มีความสุขมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ